เรียผมก็ถอดไปแล้วโรตารี่แต่ว่า ของน็อตไว้ตัวหนึ่งเดี๋ยว
เอาใส่เลย
ก็ลากไปด้วยกันใส่แล้วใส่แล้ว ของของไว้ตัวเดียวหมายถึงว่าให้มันไปด้วยกันเลย แค่นั้นแหละ โอ้แมคโคร
โซ่มาแล้วครับช่างติง
ตัวใหญ่ๆสองร้อยกว่าจมยังเอายิงขึ้นได้เลย
ได้สบาย
สาอะไรแค่รถไถเนี่ย
สมาชิกใหม่ของทีมงานรถวินครับ
ใช่ครับ
งานนี้งานที่สาม
ดึงด้วย
เออก็เป็นคลิปจ้อยแหละ
งานแรกลากพ่วงออกจากสวนยางที่ ร้อยเอ็ด งานที่สองนี่
ของของตัว
ที่คูเมืองครับ ลากรถแบคโฮและนี่ก็คืองานที่สามครับสำหรับช่างติ่ง ลากรถไถครับคูเมืองเช่นเดียวกัน
ตัดขึ้นหน่อยใช่ไหม
อ๋อสลิงมาใส่นี่ว่าจะงัด ใช่ ได้
ฮะ
เอาดึงเครื่องมันกดลงล่าง
ไม่ได้มีอะไรอันนี้ตัวนี้ผมถอดแล้วแต่ว่าเกาะเกาะตัวท้ายไว้ตัวเดียวเดี๋ยวให้ลากไปด้วยกันเลย
วางแผนครับ
ตัวไหนพ่อ
เกาะเกาะบนนี่
ตัวล่างถอดบ่
อ่าตัวล่างมันถอดไปแล้วบาง
โอ้บ่น่าถอดใส่ขึ้นได้บ่
บ่ได้แล้วลูกบ่ตรง
ใส่บ่ได้แล้วมันติดติดดินติดจม
บ่
แต่ว่ามีมีไปไรดอก
บ่
เออมันก็น่าไปได้ เดี๋ยวผมยกยกหน่อยมันก็
บ่ตาตา
เอาได้
อ๋อ เห็นตรงนี้หูบ่ บ่เอาขึ้นล่างไม่ได้ดึง
คือแค่แค่ขึ้นแค่นี้เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมบีบแต่ใส่ก็คือว่าเดี๋ยวรถรถก็วิ่งได้ออกปกตินะ
ครับครับครับ
อ่าเอาเอาแค่ผลผลหลุมนี่แค่
ครับครับ
แค่นั้นเองครับเดี๋ยวมันก็วิ่งออกได้
ซอยเต็มที่ครับ เดี๋ยวพี่ซอยน้องคือเราเหรอครับ
ระวังแต่พวกสายไฮดรอลิกเลยเด้อ
โอ้ยยังบอกว่ายัง ผิดพลาดเดี๋ยวผมรับผิดชอบเอง
ดูสาย
งานนี้ช่างอุ้ยไม่ต้องทดสลิงเนาะเส้นเดียวเลยเนาะ
มันก็ไม่ได้จมอะไรมากมายเลยแต่มันแน่น ดินมันอักอะทรายทราย
เส้นเดียวเลยนะครับ
ที่ดูที่ดูถอดที่
เออดินดูด
แต่ธรรมดา
มันเลยเนิดเนิด
ครับพ่อครับธรรมดาเรา
เพราะไอ้ที่นี่แมคโครมันยืนไกลพอดึงปุ๊บสลิงก็ขาดสลิงก็ขาด
ไอ้รถไถรุ่นนี้มันหนักกี่ตันป๋า
ไหน
นี่แหละ
ก็น่าจะตันกว่าๆนี่แหละสองตันเนี่ยประมาณ
ฮะ
ประมาณสองตันกว่า
คันคันโต้โต้มันนั่นตันแปด
ตันแปดคูณคูณคูณสอง คูณน้ำหนักที่มันดูดเอาไว้ อ่า
คูณสองให้เป็นสายให้เป็นห้าตัน
แต่ว่า พวกเขาดึงนี่แต่แมคโคร สองร้อยแท้ๆจม เขาก็ยังบินขึ้นเฉยเนาะ
ครับ ป๋าไปรู้จากรถ
มันฝังไว้
ป๋า
วัน
ไปรู้จากรู้มาจากไหนเนี่ยได้ติดต่อรถวินเนี่ย
เนี่ยอันนี้อันนี้ก็ทำแบบขุดดินฝังเลยแหละนะ
ไปรู้มาจากไหนได้ติดต่อรถวิน
เอารู้รู้อยู่เพราะว่ามันทีมงานเดียวกัน
อ๋อ
ก็พอรู้อยู่
นึกว่าติดต่อนี่นะยูทูบเนี่ย
ไม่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 ผมไม่รู้เลยโยทงโยทงเนี่ย
เอาละครับเตรียมพร้อมแล้วฝั่งโน้น
โอ้หนักโอ้
ใบพัดเนี่ยเนาะใช่ไหม ใบพัดตีน้ำ
ครับตีน้ำ
เดินช่วยนะไม่ได้เดินช่วย
ปล่อยว่างเลย
อ่ะปล่อยบ้างเลย
สลิงเริ่มตึงแล้วครับ ป๋าเข้าเกียร์เดินหน้าเลยป๋า
อย่าเดินมา
ไปแล้วครับ ป๋าป๋าพอพอ
เตรียมสลิงกันละมั้ง มามาเดี๋ยวผมลองเดินไปเอง เดี๋ยวผมจะลองเดินไปเอง ออกมา เดี๋ยวผมลองไป
ป๋าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาสลิงออกก่อน
เดี๋ยวค่อยไปใส่คน
อ่าเดี๋ยวให้ทีมงานปลดสลิงก่อนครับ
ลากไปก่อนลองลากไป น่าจะลากได้
ช่างติ่งกับป๋าเทือง อ่าออกแล้วครับ
เอาสลักมาใส่ปะ
มันยกมาได้
ขึ้นแล้วหนึ่งคันครับ
ยกใส่บ่ได้ขึ้นเขาแหละเด็ด ถ้าน้ำยกใส่บ่ได้นะ
ขึ้นแล้วหนึ่งเหลือหนึ่ง แอล สามหกศูนย์แปด เอส พี ครับ ขึ้นเป็นคันแรก ตามตำแหน่งที่รถบินดึงเลย ไปแล้วครับ ตัวผานปั่นนะครับป๋าแกถอด ถอดออกแล้วก็ใส่น็อตไว้ตัวหนึ่ง ลากไปแล้วครับ โอ้ดูลมครับดูลมครับ อ่าทีมงาน จะทำการใส่สลักก่อน
เฟืองท้ายแตกครับ
ฮะ
เฟืองท้ายแตก
เฟืองท้ายแตก
ใช่เพราะว่าตอนตอนมันติดลมไง
โอ้
ติดลมนี้พยายามให้มันดิ้นขึ้นมันไม่ขึ้น
อ๋อ นี่บอกที่มันดังกึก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 นี่บอก
ใช่ใช่ใช่
โอ้มีอาการสะดุดนี่คือเฟืองท้ายแตก มันแตกตอนดิ้นเนาะตอนพยายามดิ้นขึ้น
มันดิ้นนี่มันปลายมันดูดทีนี้มันแน่นแน่นมันกดกดลง
อ๋อ
ทีนี้เขาเอาเอาไม้ไปใส่ด้วย ไม้ไม้ไปไปแย่ตรงนั้น
แล้วทีนี้เหมือนกับมันไปขัดเอาไว้บอก
ขัดแล้วมันก็เรียบร้อยงานเข้า
อ่า งานเข้าเลยเนาะ ความเสียหายครับ หลักๆคือเฟืองท้ายแตก ขึ้นบนฝั่งครับ สำเร็จ เรียบร้อยไปหนึ่งครับไปดูอีกหนึ่งคัน
นั่นแหละจะไป
อ้าวฝั่งนี้ครับผูกโซ่เรียบร้อย คันที่สอง
เยี่ยมครับพี่น้อง
<laughs> ยังอุ้ย หาแต่ช็อตเด็ดให้ เอฟ ซี ได้ดูเลยนี่ กลับไปปล่อยสลิงแล้วครับ ป๋า ป๋าเล่าตอนมันติดให้ฟังหน่อยดิ ไถไถมานี่กำลังจะเลี้ยวบ่นี่
เออกำลังเลี้ยวบ่ได้เอาหางลงแล้วมันลงบเลยนะ
อ๋อเหมือนกับตกหลุมอากาศไปเลย แล้วก็ดิ้นยังไงก็ไม่ขึ้น
มันฟรีอย่างเดียวเลย
ก็เลยตามอีกคันมาช่วยก็ติดไปด้วยกัน รอสักครู่ มาแล้วครับสลิงครับ ป๋าเทืองนำหน้า ช่างติ่งครับอยู่ตรงกลาง ช่างอุ้ย แม่ทัพใหญ่ เกี่ยวได้แล้วครับ รถไถ เสียงเครื่องยนต์ดังขึ้นเตรียมตัวดึงครับฝั่งของรถวิน ยืนห่างประมาณห้าสิบเมตรครับ ระหว่างรถวินกับ รถไถคูโบต้าคันที่จม ห่างกันประมาณห้าสิบเมตร ปล่อยสลิงเส้นเดียวครับไม่มีการทดสลิง สลิงเริ่มตึงครับ ป๋าเทือง พอพอพอ ป๋าเทืองป๋าเทือง ช่างอุ้ยบอกให้ใส่เกียร์ว่าง ป๋าใส่เกียร์ว่างป๋า ใส่เกียร์ว่างไว้เลยเดี๋ยวให้รถวินดึง อ่า
ไปซื้อเลยเอายกขาขึ้นได้ปะ
อ่ามัดชิ้นส่วนบางบางชิ้น เขาเรียกอะไรช่างติ่ง เขาเรียกอะไรไอตัวที่มัดอยู่นั่น ขา
ตัวใส่หูหูหาง
ตัวล็อกหางขาล็อกหางเนาะ
เออขาล็อกหาง
อ้าว
มันจะใส่
จวด
มันจะมีสลักสวมเข้าไปตรงนี้พอดี
อ๋อ ป๋าต้องให้ป๋าเข้าเกียร์ว่างแล้วครับ โอ้
ตกหลุมมองนี้อยู่ดิ
ตรงนี้มันจะเป็นหลุมของคัน
คันแรก
คันที่ขึ้นไปก่อน โอ้ลงหลุมแล้วครับ ลงหลุมแล้วครับ
โอ้ว่าอันวะ โอ้โห
แต่ไม่ต้องตกใจครับ
เราทำได้
อ้าวค่อยๆ ค่อยๆขึ้นผลหลุมของคันที่ขึ้นไปก่อนหน้านี้
มาเลยครับมาไปมาเลย
บ่ต้องเล่นพวงมาลัยนะป๋าพวงมาลัยตรงๆล้อตรงๆ
พักพักหันหลังออก เออเห็นแล้ว
อ้าวรถวินขยับไปด้วยแล้วครับ รถวินนี่ ทั้งวินแล้วก็ทั้งเดินแล้วครับ ลากเลยตอนนี้ <laughs> บอกพอไม่ยอมพอแล้วจ้างงุ้ยลากอย่างเดียวแล้วตอนนี้ โอ้ อ่าข้ามกันนา <laughs> ข้ามกันนาเลยเอาจ้างงุ้ยบอกลากข้ามกันนาเลยเอาแล้วครับช็อตเด็ดครับช็อตเด็ด โอ้โหโอ้โห ลากข้ามกันนาเลยครับ <laughs> หาเรื่องหรือเปล่านี่ช่างอุ้ยเนี่ย อ้าวปักหางแล้วครับ ปักหางแล้ว เอาแล้วครับ ป๋าใส่เกียร์ถอยด้วย <laughs> อ้าวลากต่อ ให้พ้นคันนาครับติดคันนาแล้วครับ ใส่เกียร์ว่างอีกแล้วครับ ช่างอุ้ยบอก <laughs> ลากขึ้นนู้นเลยวะ <laughs> ช่างอุ้ยบอกเดี๋ยวลากขึ้นเลย ไปแล้วครับ ขยับแล้วรถวิน
บ่ได้บ่อยู่ดอก ยังบ่ได้บ่อยู่